โนอาให้เสียงภาษาไทย โอ้ แกเองก็เป็นผู้ใช้ Stand งั้น อืม เป็น reference ที่ดูทรงพลังใช้ได้ แต่ตราบใดที่ฉันหลบการโจมตีของมันได้ก็ไม่มีอะไรต้องห่วง
ฮ่า
Time in a Bottle คิดไม่ถึงสินะว่าฉันก็เป็นผู้ใช้ Stand เหมือนกัน ยิ่งหยุดเวลา Time in a Bottle ก็จะกลับเก็บเวลาในรูปแบบของทราย ถ้าฉันหมุนขวดนี่เวลาก็จะเดินช้าลง นี่คือ Stand ที่แกร่งที่สุด
ล้มเร็ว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 
โอ้ แกคิดว่าหมัดอ่อนโปเปของแกจะล้มฉันได้กันเหรอ อะไรนั่น เป็นไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นกับส่วนเสริมกลของฉันกัน
ฉันต่อยแกเข้าไปสู่ในอีกเส้นเวลาไงล่ะ ในเส้นเวลานี้แกไม่ได้พ่ายแพ้ต่อเฮนรี่ เฮนรี่ไม่เคยคุมอำนาจในท็อปแพดแกไม่เคยเจอเขา ตอนนี้แกก็เป็นได้แค่ผู้ชายอ่อนแออย่า
โอ้ <laughs> ไอ้พวกโง่ทั้งหลาย คิดจริงๆแล้วว่า Stand ของฉันมันเชื่อมต่อกับส่วนเสริมกล ฉันมีมันมาตั้งแต่แรก และตอนนี้ฉันก็กลับเก็บเวลาในทรายมากพอที่สามารถหยุดเวลาเอาไว้ได้แล้ว ทีนี้ก็ ตาย
มันดูไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ แต่ผมไม่ได้ดูอนิเมะมากพอที่จะเถียงด้วยสิ